สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับหลากฉี Channel และใน EP นี้ฉีจะพาทุกคนไปนอนค้างคืน ท่ามกลางความงดงามอันแสนสงบ แช่ออนเซ็นกลางหุบเขา ดินแดนที่ทุกคนหลงไหลไปแล้วก็ต้องไปซ้ำ แน่นอนครับ ฉีก็มาซ้ำเป็นครั้งที่ 2 เพราะรู้สึกชื่นชอบที่นี่มากเป็นพิเศษเลยล่ะครับ และที่นี่ก็คือ ทาคารากาวะออนเซ็นครับ ต้องบอกว่าการเดินทางครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนของปี 2019 เป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ตอนนั้นเองฉีก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อย ไม่ได้ตั้งใจรีวิวอะไรมากมาย จึงต้องใช้วิธีการมาอธิบายเสริมแบบนี้แหละฮะ ทาคารากาวะออนเซ็นนั้นตั้งอยู่ในจังหวัดกุมมะ สามารถนั่งรถไฟชินคันเซ็นออกจากโตเกียว ไปยังสถานีโจโมโคเกน ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงโดยประมาณ และต้องนั่งรถบัสต่อเข้าไปยังที่พัก คือตอนจองที่พักเนี่ย เขาก็จะมีอีเมลสอบถามเวลาที่เราจะมาถึง และจะมีรถบัสมาคอยรับส่งด้วยนะครับ พวกคุณคิดว่าฟ้าใสๆ clear blue sky แบบนี้เนี่ย อากาศน่าจะสดชื่นสักแค่ไหนกันฮะ ชีจะบอกเลยนะครับว่ามันสดชื่นมากเลยล่ะครับ ในระหว่างที่รอรถบัสนั้นก็มีเวลาเหลือเฟือ ให้เราได้สำรวจสิ่งแวดล้อมโดยรอบ บรรยากาศที่นี่หน้าตาก็ดูมีความชานเมือง ชนบทหน่อยๆนะครับ มันช่วยบิวให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่เรียบง่าย ตั้งแต่ก่อนจะถึงที่พักได้เป็นอย่างดีเลยฮะ และก็ถึงเวลาล้อหมุน รถบัสเคลื่อนตัวออกจากสถานีโจโมโคเกน เพื่อไปยังทาคารากาวะออนเซ็น ผ่านชุมชนเล็กๆ มากมาย มุ่งลึกเข้าสู่หุบเขา ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีก็มาถึงที่หมายนะครับ ตอนฉีมาถึงที่นี่ เวลาก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองราวๆนี้ครับ การต้อนรับที่นี่นั้น ดีตั้งแต่เราจะก้าวเท้าลงจากรถบัสเลยล่ะครับ คุณจะเห็นพนักงานหญิงสวมชุดน่ารักสีชมพู มาคอยรับที่ประตูรถ พร้อมป้ายชื่อของเรา ก่อนจะเข้าด้านในเขาจะให้เราถอดรองเท้า จากนั้นพนักงานก็จะนำรองเท้าของเราไปเก็บให้ และรองเท้าสำหรับใส่ด้านในก็เรียงรายพร้อมให้เราสวมอย่างน่ารักครับ ในระหว่างที่เช็คอิน เขาก็จะมีให้เรากรอกอาหารที่เราอยากกิน และก็ยังให้ระบุอาหารที่เราไม่กินด้วยนะครับ ฉีจองที่พักพร้อมอาหารมื้อเย็น และมื้อเช้าของอีกวันถัดไปนะครับ ซึ่งอาหารที่นี่รสชาติก็ดีเยี่ยมถูกปากหลายเมนูเลยฮะ
อันนี้จะหมายความว่าคุณไม่กินอะไร เพราะว่าจะมีคนที่แบบ เนี่ยไม่กินนม ไม่กินถั่ว แพ้ถั่วแพ้กุ้ง แพ้ปูเห็นปะ
อืมๆ
เออไม่กินเนื้อวัวอะไรเงี้ย
แล้วเราล่ะ
เรากินหมด ตอนเข้ามาชอบตรงที่เขาจะมีป้ายชื่อสำหรับรองเท้าให้เรา แล้วพอเข้ามาปุ๊บเราต้องถอดรองเท้าไปข้างนอก แล้วจะป้ายชื่อวางไว้ รองเท้าที่อะไรเงี้ย
อืม So cute.
พอเราเขียน detail อะไรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับอาหารเย็นกับมื้อเช้าให้เราแล้วก็ เดี๋ยวเราต้องไปรับยูกาตะซึ่งยูกาตะเนี่ยก็จะมี2ประเภททั้งหญิงและชาย ถ้าผู้หญิงอ่ะเขาจะมีชุดที่เป็นแบบใส่อาบน้ำให้ด้วยแต่ผู้ชายไม่ต้องหยิบไป ผู้ชายก็จะโป๊
หลังจากที่ทำการเช็คอินเรียบร้อย ก็ต้องเดินไปหยิบชุดยูกาตะสำหรับใส่ เรียกว่าเป็นการใส่ตลอดการใช้ชีวิตด้านในนี้เลยทีเดียวครับ
เวลาเรา พอเราจะไปออนเซ็นก็คือต้องข้ามสะพานนี้ไปเพื่อจะไปออนเซ็นตรงนู้น
ที่พักที่นี่จะเป็นแบบเรียวกัง นั่นก็คือสไตล์บ้านญี่ปุ่นขนาดแท้ ฉีเลือกห้องที่เป็นวิวฝั่งแม่น้ำ ห้องริมสุด เพราะว่าห้องนี้วิวดีมากๆครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าจะหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นชุดยูกาตะ แล้วออกไปหาอะไรกินเป็นมื้อเที่ยงกันดีกว่า ที่นี่เขาก็มีอาหารให้เราสั่งทานระหว่างวันด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ฉีก็ได้สั่งอาหารสำหรับมื้อกลางวันไปเรียบร้อย ระหว่างรอก็ขอจิบเบียร์เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์หากเราจะไปแช่ออนเซ็นนะครับ แต่นี่ดื่มแค่แก้วเดียว แล้วก็จะทิ้งช่วงก่อนไปแช่ออนเซ็นด้วยครับ หายห่วงได้เลยฮะ กินเสร็จแล้วก็ขอออกไปเดินเล่นสักหน่อย วันนี้มีฝนตกปรอยๆนะครับ จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เพราะถ้าอากาศเย็นมากๆ และมีความชื้นเพียงพอ เราก็อาจจะโชคดีได้เจอหิมะตกด้วยนะครับ ทางเดินนี้คือทางที่เราจะไปแช่ออนเซ็น ซึ่งที่นี่เป็นออนเซ็นกลางแจ้ง บ่อน้ำพุร้อนจากธรรมชาติ เรียกว่าแช่ออนเซ็นกันริมแม่น้ำท่ามกลางผืนป่า แถมโอบล้อมด้วยภูเขากันเลยทีเดียว อะไรจะฟินขนาดนี้ อธิบายเป็นข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ ที่นี่จะมีบ่อรวม ก็คือบ่อชายหญิงที่สามารถแช่รวมกันได้ 3 บ่อ และก็จะมีบ่อสำหรับสุภาพสตรีต่างหากด้วย ส่วนบรรยากาศการแช่ออนเซ็นเนี่ย เดี๋ยวจะมีให้ดูเล็กน้อย แต่ขอเป็นเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ
นี่ไง ตรงเนี้ยออนเซ็นแล้วนั่นน่ะ มีคนแช่อยู่ด้วยเมื่อกี้เห็นแวบๆแต่เราไม่ควรไปถ่ายรูป หรือถ่ายวิดีโอ
ตอนนี้ก็ขอตัวไปแช่ออนเซ็นพร้อมกับกลิ้งตัวพักผ่อนก่อนจะไปทานมื้อเย็น ที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นกันมากๆเลยละครับ
มันพยากรณ์เขาบอกว่า หิมะอาจจะตกตอนค่ำๆถึงพรุ่งนี้เช้า
อืม
ดูรองเท้ารองเท้าน่ารัก
คือตอนนี้หิว รอเวลา6 โมงเป็นมื้อเย็น อีกตั้ง 40 นาทีเนี่ยท้องร้องแล้วอะ
และแล้วก็ได้เวลาของดินเนอร์แล้วฮะทุกคน เขาก็จะมีทั้งแบบเป็นเซตที่จะมาเสิร์ฟ แล้วก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ เดินเข้ามาก็จะผ่านลายบุฟเฟ่ต์ให้เห็นหน้าตาอาหารอันหลากหลาย น่ากินเยอะมากครับ พอเดินมาถึงโต๊ะก็จะพบว่ามีหม้ออยู่4หม้อที่เขาได้เตรียมไว้ให้เราแล้ว พนักงานเดินมาอธิบายให้เราฟังว่า2หม้อตรงกลางคือไก่ที่ปรุงน้ำซอส มีตกแต่งและเพิ่มกลิ่นด้วยเลมอน ส่วนอีก2หม้อริมนั้นก็คือแซลมอนกับผักรวมที่จะเป็นคล้ายๆกับชาบูชุดเพื่อสุขภาพนะครับ และนี่ก็คือมื้อค่ำของเราในวันนี้ ขอตัวไปทานกันก่อนนะครับ ทุกคนครับ ฉีเป็นคนที่ชอบแช่ออนเซ็นมากๆเลยฮะ มันทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย สบายทั้งร่างกายและจิตใจอย่างบอกไม่ถูก หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย ฉีก็ไปแช่ออนเซ็นอีกรอบ ก่อนจะเข้าห้องนอนพักผ่อนสำหรับค่ำคืนนี้ แล้วก็คาดหวังว่าพรุ่งนี้เช้า เราจะได้พบกับหิมะตกตามพยากรณ์อากาศที่เขาว่าไว้นะครับ อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งพอเราเดินกลับมาห้องนอน เราจะพบว่าที่นอนได้ถูกปูเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ เขายังใช้ไฟได้ขนาดไหนนะ คือเมื่อก่อนเขาจะเตือนเราว่าห้ามใช้ไฟเกินกี่วัตต์กี่วัตต์เนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้ไฟดับ ซึ่งตอนนั้นน่ะ ทำไฟดับทั้งอาคารจริงๆ ครั้งที่แล้วสำหรับคนที่สูบบุหรี่เขาจะมีโซนสำหรับสูบบุหรี่อยู่ด้านบน ห้องที่อยู่ตรงนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวแต่ว่ามีตู้เย็นตรงนี้ด้วย นี่ แล้วก็ตู้อันนี้จะเป็นตู้เก็บแก้วชา แล้วก็ผงชาไอตัวแบบใบชาแล้วก็กาแฟ
รูปอะไร
มันคือรูปนางโลม และคือนอนกิน
นอนกิน อ่ะก่อนนอนชน ติ้ง
ผ้าห่มมัน นุ่มอ่ะมันนุ่ม และคือผ้าปูเขาแบบห่อแปลกมากเลยนะ เขาห่อตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย คือมันไม่ได้ห่อไปทั้งอันอะเวลาเขาทำความสะอาดเขาคงแบบว่าถอดออกง่ายเก็บง่ายละมั้ง มันก็เป็น innovation นะที่แบบว่า ทำให้ง่ายต่อการใช้งานสำหรับแม่บ้าน
บอกฝันดีกัน
ฝันดีครับ จุ๊บ
อันนี้บอกใคร บอกใครจุ๊บบอกใคร
บอกทุกคนเลยต้องใช้ตาด้วย ยัง
ทุกคนครับ และครั้งนี้ก็นับเป็นการมาเยือนรอบสองของฉีที่โชคดีมากๆ ได้มาเที่ยวช่วงใบไม้เปลี่ยนสี แถมยังได้เจอหิมะตกในตอนเช้าๆอีกด้วยครับ จะบอกว่าบรรยากาศช่างแสนโรแมนติก เหมือนเราหลุดเข้าไปในโลกของอนิเมะยังไงอย่างนั้นเลย และยังฟินขึ้นไปอีกกับการได้แช่ออนเซ็นธรรมชาติ ท่ามกลางหิมะในตอนเช้าที่แสนเงียบสงบไร้ผู้คนแบบนี้ มันเป็นบรรยากาศที่ ลืมไม่ลงจริงๆครับ สำหรับมื้อเช้าก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่อาหารก็จะคล้ายๆกับของมื้อค่ำแต่จะเรียบง่ายกว่าไม่จัดเต็มสักเท่าไหร่ชีไม่ค่อยได้เก็บภาพมื้อนี้เพราะมัวแต่ไปดื่มด่ำกับหิมะและบรรยากาศข้างนอกจนลืมไปเลยฮะ สุดท้ายเราก็ต้องเดินทางกลับโตเกียวและร่ำลาดินแดนแห่งฝันนี้ไปถ้ามีโอกาสมาอีกครั้งหน้าชีคิดว่าคงจะมาในช่วงที่มีหิมะตกแบบขาวโพลนในเดือนกุมภาพันธ์ก็น่าจะได้วิวที่สวยงามแปลกตาไปอีกแบบนะครับ ก่อนจะกลับที่นี่เขาก็จะมีมุมของฝากของที่ระลึกให้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยสำหรับนักสะสมก็อาจจะได้ของน่ารักน่ารักกลับบ้านไปอย่างแน่นอนครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลากฉี EP คิดถึงญี่ปุ่นกับทาราคาวะออนเซ็นถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเรื่องราวความคิดถึงญี่ปุ่นยังมีอีกไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมชีลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ